แต่การศึกษาเป้าหมายเราไปไหนต้องลบไปหาอัลลอฮ์ ถ้าเรามีอิลมูก็จริงแต่เราลบอัลลอฮ์ไม่โทษคือจบครับวะอิลัลลอฮิตุรญะอุลอุมูรอัลลอฮ์ตะอาลาบอกเลยแท้จริงแล้ว สรรพสิ่งทั้งหมดเนี่ยต้องกลับคืนสู่พระองค์ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะเราเป็นสิทธิของอัลลอฮ์และเราจะต้องกลับคืนสู่พระองค์ไอ้นี่คือชีวิตมนุษย์ที่เรากำลังปั๊มลมหายใจเนี่ยเพื่อจะให้ไปถึงกูโบพี่น้องครับ ที่หนังวันนี้นี่รอเข้าคิวไปกูโบ และเขาไม่ได้บอกว่าเราคิวไหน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 ที่ท่าที่แบบเอาคิวหรอกนี่ ตอนนี้คือคิวโรงพยาบาลก่อนหม้อนาด นะกระเจ็บฟันหม้อทอนจนฟันนี่ไม่เกือบจะไม่มีเลยบางเด่น นะการว่าถ้าว่าแค้นติดเชื้อตาตีนติดเชื้อตาจนเทปแต่ตัวนี่เราไปไกลยางเลยเพราะมันว่าไม่รู้ตรงไหนตรงไหนเลยพี่น้องที่รักของเรา นี่ไง ที่นี่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามซอฮาบะห์มัลไกซู ใครคนฉลาด ไกซูมันดานะนัฟซะฮูวะอามิลามาบะดัลเมาต คนที่ฉลาดคือคือคนที่ดูแลตัวเองอย่างดี วะอามิลามาบะดัลเมาตและเตรียมอามานไว้ก่อนที่เขาจะไปหาความตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้พี่น้องที่เราขออัลลอฮ์ทั้งดีและชั่วเราต้องรับกรรมหมดนะ เราเตียวยกได้ในวันเกียรติคนมันหมากนี่อัลลอฮ์เห็นไหมไม่ครับ ที่ไปซ่อนเป๊กตรงนี้ ลายุกอดิรุซกีเราะตัลวะลากะบีเราะตัลอิลลาอัฮซอฮาแม้แต่นิดเดียวอัลลอฮ์ตะอาลาเอาขึ้นมาให้ได้ความผิดที่เราเคยทำมา ทีนี้ทำเผือเดียวนะ ฟะไอนะตัซฮาบูนอัลลอฮ์ทำเนี่ยพวกท่านจะหนีกันไปไหนนี่ฟะฟิรูอิลัลลอฮ์กลับไปหาอัลลอฮ์สิ หนึ่งวิธีการกลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาไงคือด้วยการเตาบัต เตาบัตในความผิดที่ผ่านมาถ้าเราผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเรียกว่าสารภาพโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกยามค่ำคืนอัลลอฮ์ตะอาลาให้มาลาอิกาตเป่าประกาศพี่น้องครับ มีไหมคนที่ทำความผิดในยามค่ำคืนเพื่อที่จะล้างผิดของเขา มีไหมคนที่ทำความผิดในในตอนกลางวันเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ล้างความผิดของเขาทุกยามค่ำคืนอัลลอฮ์ตะอาลาเปิดประตูเตาบัต นิรโทษกรรมความผิดของเราพี่น้อง ทีนี้เราอย่าอม อินชาอัลลอฮ์ นะเราอย่าอมเพราะเราเราเรานี่ไม่ผ่อนจะไปตีตรงนั้นทีนี้ไปเบื่อไปที่ให้เขารับเชิญสิอย่าไปแบบเขาพลักเพราะเรียน ใช่ไหมถ้าเขาไหลเราไปเนี่ยมันเลยไม่มีเกียรติเอาแบบที่เขาเชิญที่ไอ้ยะตุฮันนัฟซุลมุตมาอินนะโอวิญญาณที่สงบโอหัวใจที่สงบสติสู่สกติ อิรจีอีอิลาร็อบบิกิรอฎิยะตัมมารฎียะกลับไปสิไปหาพระเจ้าของคุณที่พอใจในตัวคุณ ฟะดคุลีฟีอิบาดีไปเถอะไปอยู่ในบ่าวของเราคำว่าบ่าวตรงนี้คือไปอยู่ในปวงอัมบียะอิวัสซอลิฮีน ไปอยู่ในอัลลาซีนะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีน คนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เนืมาตอย่างไม่คาดตอนก็คือบรรดาอัมบียะ วัสซิดดีกีนบรรดาซิดดีกีนคนซื่อสัตย์ในศาสนาวัชชูฮาดะและคนเสียสละจนตายจนชีวิตห้าไม้อะ บางทีเราบอกว่าเสียสละแต่พอควายรบไม่ห้ามไอ้นี่ไม่ใช่เสียสละครับ ทหารพลาดนี่ต้องเส้นนะเส้นน้อยกาตายนะเสียสละในศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาหมายถึงว่าชีวิตก็ต้องบริจาคชีวิตก็เรียก ไม่ใช่ว่าให้กล้วยไปสักทุ่งนึงเอาเป๊ปซี่เอาไปไม่ครับต้องเล็กพอเขาเชิญซอฮาบะห์พอนบีเชิญรบไปตั้งที่นะ ซอฮาบะห์บอกยาเราซูลจริงไหมนี่ทำสงครามนี่ได้ข่าวสวรรค์นบีว่าจริงสิกันจริงสิแกก็หลวงอินทผลัมอยู่ในป่าของแกที่แกพอกวาย เพื่อกินเวลาฉุกเฉินเรายังมั่งเปือแล้วมันพวกเน็บมาก เน็บยายาอมยาอะไรนะไหวพอได้อมมั่งคนนี้บอกว่าฉันไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปที่จะกินอินทผลัมนี้อีกแล้วทิ้งอินทผลัมตำแหน่งชูฮาดา พี่น้องที่รักของเราเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย สงครามมันเกิดตลอด ตั้งแต่ยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งปัจจุบันนี้ไม่เคยหยุดที่เพราะฉะนั้นก่อนกิยามะฮ์ก็ว่าคนทุกคนจะไปเบตุลมุกอดดิสหมด ทิ้งมักกะทิ้งมะดีนะห์ สัญลักษณ์แห่งญิฮัดจะไปอยู่ที่ไบตุลมุกอดดิสอิหมัมมะฮดีนบีอีซาดัจญาลก็จะไปทุกคากันที่หนึ่งหมดที่นี้คือเป็นที่อิบาดะห์แต่ที่ญิฮัดที่แท้จริงคืออยู่ที่อัลอาร์ดุลมุกอดดัซะห์นั่นคือไบตุลมุกอดดิสทีนี้คนที่จะไปตรงนั้นก็คือคนหัวใจที่อีมานเต็มร้อยเลย